เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้มากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-H แบบนี้เนาะ แล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วแบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ได้กดเข้าไปกันได้ผมก็ได้เว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้มากดสมัครกับสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ พอได้กดสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้เราได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ผมแล้วก็ไปติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วก็กดสมัครไปเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะแต่ว่าก็เผื่อใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานกันแล้วผมเพราะว่ามีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลยผมที่ตรงนี้กันเนาะ แล้วพอได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการกันได้ผมตรงนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าก็เผื่อใครนะผมที่ไม่มียอดเงินแล้วอยากจะเติมเงินเพื่อมาทำการอะไรต่างๆก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงิน พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามานะผมแล้วก็มาเติมเงินกันได้เนาะเมื่อกี้สื่อนะผมก็ขอโทษด้วยเนาะ เนี่ยผมในหน้าต่างเติมเงินนะผมก็จะมีช่องทางให้เราได้เลือกการเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมตั้ง5ช่องทางแบบนี้เลยเนาะเผื่อใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกได้เลยผมใน5ช่องทางแบบนี้เนาะตามที่เราสะดวกกันได้เลยผมในหน้าต่างตรงนี้ แต่ว่าก็เผื่อใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันในส่วนตรงนี้กันแล้วหรือแต่ว่าเติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมก็ให้เราได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยครับผมเรากดกลับมากันเนาะ พอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็ได้แพลตฟอร์มของ IG กันไปแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับผมไม่ใช่ IG นะผมเลือกแพลตฟอร์มของ TikTok เนาะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับผม เมื่อกี้เราทำการเป็นการเพิ่มยอดแชร์คลิป TikTok ก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปแล้วก็มาเลือกบริการนะผมเราก็เลือกบริการกันเนาะผมจะเลือกแบบแรกนี้เลยแล้วกันก็กดกันไปเนาะ แล้วพอเลือกกันไม่ได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมานะผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้เราได้ใส่จำนวนที่เราจะเพิ่มไปได้เลย แล้วก็พอได้เสร็จทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เนาะหรือว่าก็เผื่อใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อหน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะเขาได้เป็นการแจ้งบอกยอดหมวดหมู่ที่เราได้ทำการกันไปเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปสักครู่นี้เขาก็มีการแจ้งบอกสถานะเรามาด้วยว่าเราดำเนินการเนาะเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งกันไปเลยผมจะครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะแต่ว่าก็เผื่อใครที่กำลังรอออเดอร์กันอยู่ในระหว่างนี้หรือว่ากำลังดูหมวดหมู่อะไรกันอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดที่จะสนใจดูหมวดหมู่บริการเป็นการสนใจเพิ่มเติมนอกจากจะได้ทำการกันไปก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ตามผมกันมาได้ถ้าผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่ะพอกดเข้ามากันได้ที่บริการนะผมในหน้าต่างตัวนี้เขาได้เป็นการระบุบริการอะไรทั้งหมดของทางเว็บไซต์ผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ หรือสามารถที่จะเข้ามาทำการกันได้ผมเยอะแยะมากมายไปแบบนี้เลยเนาะเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามอะไรต่างๆในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามาทำตามในส่วนตรงนี้กันได้เลยเนาะหรืออยากจะเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลารอในระหว่างที่เราออเดอร์นะผมเพื่อจะอยู่ในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เหมือนกันผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะ อ่ะแต่ว่าก็เผื่อใครนะผมได้เข้าไปใช้งานกันในเว็บไซต์หรือเข้าไปทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงให้สามารถที่จะกดตามมาได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางในการแจ้งปัญหาขึ้นมาให้กับเรา2ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกแจ้งปัญหากันได้หากใครที่เกิดสะดวกสนใจช่องทางไหนใน2ช่องทางนี้ที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยผมเพื่อให้ไปแจ้งปัญหาแอดมินที่เราเกิดกันในเว็บไซต์เนาะอ่ะแต่ว่าเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้ขัดข้องหรือว่ามีปัญหาอะไรเลยแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าใช้งานเว็บไซต์ตามดูนะผมไม่สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมได้คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเผื่อใครที่กำลังใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักนะผมให้เพื่อนให้คนรู้จักเราผมให้กดคำนี้เว็บไซต์ไปในนี้ง่ายก็เลยเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ อ่ะแต่ว่าเผื่อใครในที่นี้ที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้กำลังทำการอะไรต่างๆเว็บไซต์ผ่านมือถืออยู่ตอนนี้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้ด้วยนะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบยาวๆเนาะตอนนี้ทางเว็บไซต์ makam-mm มีเวอร์ชันแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่แล้วสนใจอยากจะใช้งานกันแบบง่ายๆสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันกันได้แบบง่ายๆเพื่อได้ไปใช้งานบนมือถือกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะก็ง่ายๆต้อง3รอบเลยผมก็คิดว่าง่ายจริงเลยเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะอ่ะพูดผิดสำเนียงเลยแล้วผมก็ขอโทษด้วยเนาะพูดตกไปเรื่อยแล้วผมเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเลยด้วยเนาะเดี๋ยวจะพูดผิดไปมากกว่านี้แล้วผมใครสนใจก็มาดาวน์โหลดกันได้เนาะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาเลยด้วยเดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูที่ยอดแชร์คลิป TikTok เรากันเนาะ ยอดยังอยู่ที่0อยู่แบบนี้เดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูว่าผมว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ และนี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์คลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมแล้วก็โอ้โหการแถมมาด้วยผมเหมือนกับเราเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะแถมขึ้นมาตั้งเยอะเลยผมสั่งไปแค่100ได้ขึ้นมาตั้ง352เลยผมเยอะแยะมากมายเลยเนาะใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมสามารถที่จะเข้ามาทำการหรือเข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะผมจะไปลิงก์เว็บไซต์มาให้ผมเผื่อท่านใดที่สนใจก็ให้กดเข้าลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้มาใช้งานกันได้เลยเนาะอ่ะแต่ว่าก็เผื่อใครได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินตามที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมในส่วนการแจ้งปัญหาเนาะ แล้วก็เผื่อใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วในคลิปวิดีโอของจนถึงตอนนี้ก็ถ้าว่าผมหากว่าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือถ้าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้ไปกันได้ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ